สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Easy Food Good Health by Andy ค่ะ วันนี้นะคะแอนจะพาไปทำเค้กโยเกิร์ตค่ะ สูตรนี้นะคะไม่ใช้ผงฟูแล้วก็ไม่ใช้สารเสริมนะคะ ทำง่าย ส่วนผสมหาไม่ยากนะคะ เพื่อนๆจะทำไว้ทานเลยแบบนี้ หรือว่าจะนำไปแต่งหน้าเค้กสวยๆเพิ่มอีกก็ได้ค่ะ พิมพ์ที่แอนใช้นะคะ แอนใช้เป็นพิมพ์ขนาดครึ่งปอนด์ค่ะ แล้วก็รองกระดาษ รองอบให้สูงขึ้นหน่อยเนาะ นี่ค่ะเนื้อนุ่มมากๆนะคะ ส่วนผสมมีประมาณนี้ค่ะ พอเตรียมทุกอย่างเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะนำไข่ไก่เบอร์2ค่ะ แอนใช้3ฟอง แยกไข่แดงไข่ขาวออกจากกันค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้โยเกิร์ตนะคะ แอนใช้เป็นกรีกโยเกิร์ตค่ะ ประมาณ60กรัม แล้วก็ผสมกับน้ำมันรำข้าว แล้วก็น้ำมะนาว คนให้เขาเข้ากัน แล้วก็พักส่วนผสมไว้ก่อน ตอนคนแรกๆเขาจะแยกชั้นประมาณนี้ค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเนียนข้นเป็นเนื้อเดียวกันเอง ประมาณนี้เนาะ จากนั้นนะคะนำไข่ขาวที่เราแยกไว้นะคะ ตีด้วยสปีดสูงสุดนะคะ แบ่งใส่น้ำตาลทราย ประมาณสัก 3-4 รอบ แล้วก็ตีต่อเนื่องด้วยสปีดสูงสุดจนกระทั่งตั้งยอดอ่อนค่ะ ระยะเวลาในการที่ใช้ในการตี เมอแรงให้ตั้งยอดขึ้นอยู่กับว่าความสดใหม่ของไข่ที่เพื่อนๆมีนะคะ แล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรที่แอนไม่ได้ใส่ cream of tartar ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ เป็นสูตรที่ทำให้แบบว่าเด็กทานได้ ผู้ใหญ่ทานได้ คนไข้โรคไตทานได้ น้ำตาลอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ ก็ทำให้ผู้ป่วยเบาหวานทานได้นะคะ ไข่ที่แอนใช้อ่ะรอบนี้เป็นไข่ที่แบบไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ แอนใช้เวลาตีนานอยู่พอสมควร มันก็เลยแบบไม่ค่อยตั้งยอดสักเท่าไหร่อ่ะ ต้องตีนานอีกสักหน่อย แต่ว่าพอทำออกมาก็นุ่มใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเพื่อนๆจะนำไปทำนะคะ ก็ตีให้เขาตั้งยอดอีกสักนิดนึงนะ อ่อนๆเนาะ จากนั้นก็นำไข่แดงที่เราแยกไว้นะคะ แบ่งใส่ลงไปทีละฟอง แล้วก็ตีด้วยสปีดกลางๆ จนส่วนผสมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เวลาแยกไข่แดงไข่ขาวเพื่อนๆต้องระวังนะคะ มือที่ถ้าใช้มือก็คือมือที่ใช้นี่ต้องแห้งแล้วก็สะอาดนะคะ ไม่มีไขมันหรือคราบน้ำเจือปน อุปกรณ์ที่ใช้ตีก็ไม่มีไขมันหรือว่าน้ำเจือปนค่ะ มันก็จะทำให้เวลาเราตีออกมาแล้วเนี่ยเมอแรงขึ้นฟูได้ง่ายนะคะ แล้วตอนแยกไข่แดงไข่ขาวต้องระวังอย่าให้มีไข่แดงแบบว่าไหลตกลงไปที่ไข่ขาว พวกนี้มันจะทำให้เราเวลาตีเมอแรงแล้วตีออกมายากค่ะ พอผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเรียบนะคะ หลังจากนั้นก็นำแป้งค่ะ แอนใช้เป็นแป้งเค้กตรากิเลนแดงนะคะ ร่อนประมาณ1รอบค่ะ แอนร่อนใส่ลงไปพร้อมกันทีเดียวเลยค่ะ เพราะว่าแป้งมันไม่เยอะมาก จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะร่อนแยกนะคะ ใส่ชามผสมอีกใบหนึ่งก็ได้นะคะ ร่อน 2-3 รอบก็ได้นะคะ ให้เขามีเนื้อที่ร่วนมากที่สุด พอเวลาเรานำมาผสมเนี่ย จะได้คนได้ง่ายๆค่ะ เพราะว่าเวลาเราผสมเนี่ยเราใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมจนกระทั่งแป้งเนี่ยเขาละลายจนหมด ระวังอย่าให้แป้งแบบตกตะกอนนอนก้นนะคะ พยายามคนให้ทั่วๆด้วยความ เขาเรียกว่าด้วยเบามือเนาะ อันนี้ใช้เวลา ก็นานอยู่นิดนึง แต่ไม่นานมาก ใจะเย็นๆ ค่อยๆคนไปค่ะ เนี่ยแป้งมันจะชอบตกๆตรงกลาง ต้องระวัง ไม่งั้นเดี๋ยวทำออกมาแล้วเขาจะเป็นไต แล้วบางทีก็แบบ อาจจะแบบสุกไม่ทั่วเนาะ จากนั้นนะคะก็นำมาผสมนะคะ แบ่งแป้งนะคะที่ทำไว้เนี่ยผสมกับตัวโยเกิร์ตที่เราผสมน้ำมันพืช แล้วก็น้ำมะนาวไว้อะค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็นำมาเทรวมกัน วิธีนี้มันจะทำให้เวลาเราผสมเนี่ย เขาก็จะ คนแล้วเนียนได้เร็วขึ้นนะคะ ไม่ตกไปที่ส่วนใดส่วนหนึ่งเนาะ จากนั้นเพื่อนๆก็นำมาเทใส่พิมพ์นะคะ แอนใช้พิมพ์ขนาดครึ่งปอนด์ค่ะ ก็หนาสักหน่อยเนาะ แล้วก็ใส่กระดาษรองอบที่ก้นพิมพ์เนาะ แล้วก็ใช้เป็นกระดาษรองอบที่หนาๆหน่อยอะค่ะ ทำเป็นขอบ เพราะว่าเราต้องการให้เค้กเนี่ยมันสูงขึ้นมาสักหน่อยเนาะ สวยดี แล้วเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าเป็นสไตล์มินิมอลก็ได้นะคะ แต่ว่าแอนยังไม่ได้แต่งหน้าเนาะ แอนทานเลยสำหรับอันนี้ แล้วก็ใช้ไม้ปลายแหลมคนๆไล่ฟองอากาศสักหน่อยค่ะ วอร์มเตาอบไว้ก่อนด้วยนะคะ จากนั้นก็นำเข้าเตาอบ แอนใช้ไฟบนล่าง 160 องศาเซลเซียส อบนาน 40 นาทีค่ะ คือหลักการก็คือใช้ไฟต่ำนะคะ แล้วก็อบนานๆ เพื่อให้หน้าออกมาสวยๆ อันนี้แอนทำ2รอบ รอบแรกแอนอบไป 30 นาทีอะ ข้างในมันไม่สุก อันนี้รอบที่2นะ แอนอบไป 50 นาที มันก็ข้างบนมันก็จะไหม้หน่อยนิดๆนะคะ หน้ามันจะแตกนิดๆ แต่ว่ามันตัดออกได้ แอนก็เลยให้เพื่อนๆอบที่ 40 นาทีดูนะคะ ก็ลองทำดู นี่ค่ะ เนื้อในก็ประมาณนี้เลย แอนว่าเป็นเค้กโยเกิร์ตที่ใช้วัตถุดิบไม่เยอะนะคะ ต้นทุนต่ำ โยเกิร์ต1กระปุกเนี่ย ถ้า 135 กรัม ก็สามารถที่จะแบ่งครึ่งได้เลยอะค่ะ นำมาใช้ทำ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ สำหรับเค้กโยเกิร์ตนะคะ สูตรนี้ไม่ใส่ผงฟู แล้วก็ไม่ใช้สารเสริมค่ะ ก็ฝากไว้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ สวัสดี